สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มารีวิวรถไถรุ่น L3608 นะครับ ติดชุดบุ้งกี๋ ปากเกษตรนะครับสำหรับตักพืชผลทางการเกษตร รถสวยเดิมๆครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆ ครบถ้วนนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ ชุดบุ้งกี๋สีเดิมๆยางหน้าหลังเดิมนะครับ ห้องโดยสารเบาะหนังเดิม ซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมครับ ชุด control ต่างๆ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีรอยดัดแปลง อันนี้ติดถังถ่วงนะครับ ครบชุดบุ้งกี๋อย่างสวยทั้ง4เส้นนะครับ รถเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกทำงานปกตินะครับ สีเดิมๆ สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ